ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับคุณพี่นัทกับคุณมิกเหมือนเดิมนะครับ ใน Free Fight ของเรานะครับ ก็เป็นชุด อ่าชุดเก่า Retro Fight นะที่เสริม S-UB เป็นการเจอกันระหว่างดาบนี่เลวาทินกับแอมบุต
ครับผม คารานะเอ็มวุฒ
นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ผิดผิด
ไปเลย นี่ไง
เริ่มก่อนเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวโอ้เออเนาะพี่ใส่นั้นไหม
อะไร
ไอถอดโซ่หนึ่งใบได้หนึ่งเกตได้สองจั่ว
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่บอกครับไม่บอก
น่าจะมีแหละ
ไม่มันพี่ไม่ใส่พี่เอาไปใส่ได้อื่นแล้ว
เอามึงถามทำไมวะเนี่ย
แค่บอกเฉยๆเมื่ออ่ะ
เออ นี่ไง นี่ของสำคัญเลย
ถามทำไม
วันดีกิฟเป็นสิบเอ็ดเมื่ออ่ะเมื่อดีอ่ะดูการสายบนสุดก่อน
อืม
โอ้โหมันไม่คูลเลยว่ะนำการหนึ่งใบเข้าสู่โซและที่เหลือลงหมดไอเทมเนี่ยเก่งผมชอบไอเทมนี้เสร็จเสร็จก็คือนำการหนึ่งใบบนมือเข้าสู่โซจากโลกสังหารหนึ่งใบบนสนามอืมอ่ะได้โจหนึ่ง
พี่นัทมีทุกร่างเลยอ่ะ
ดูทุกร่างเลยอ่ะได้ได้สองกีดได้สองไรได้หนึ่งกีดผิดครับผิดผิดผิดไปเลยของอีนี่
มาดิ เดินรอ
แต่ภาพจริงๆโอเวอร์เคียวนี่ตัวใหม่ไม่เก่งหรอไม่ใส่แล้วตัวเก่ากันนั้น
ชาร์จ
เดี๋ยวมันตินตัวจะเลือกความสามารถได้ไหม
เลวันทิน
ไม่ได้เลยถ้าถ้าได้มันก็โอ้ยโอ้ยได้ไหม
ได้ไหมอ่ะได้
การนี้มันถูกทำลายไม่สามารถคอมมันได้แต่เลือกความสามารถแล้วระเบิดได้ค่ะนั้น
อือฮึ
มีวิธีแก้ค่ะนั้น
อืมอืมอืมอ่ะสวมใส่เลยนี่ใบใหม่
สวมเลยเหรอ
อืม
จ่ายหนึ่งเกณฑ์หนึ่งหน่วยใช่ไหม
ใจเกมไลท์
ติด
แล้วก็
มันเริ่มต้นแอทแทก
อ่า
มันเริ่มอันอาการนี้ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของแข็งไม่ได้ไปแท็กสวมใส่หนึ่งใบจากกองนู้
อืม
แข็งแกร่งจังวะ
แบทเทิลแบทเทิล
อ่าฮะไม่คิดจะไล่วงไล่เวทอะไรหน่อยเลยนี่
มันไล่ไม่ได้
อ่าเลวานขีนจ่ายสองขีด
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ถูกแล้ว
โดยไม่จ่าย
โดยไม่จ่าย
แข็งแกร่งจังวะ
แข่งแข่งจากในเด็กใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่จ่ายไม่จ่าย
อืม
โว้
โถ
แบบนี้แตกจริงๆนี่
บัดดี้กิฟต์
แล้วว่าคิวต่อเลยทีนี้
อ่ะ โอเวอร์คิว ใจอังเกต
แล้วเล่นพิสดารดีกว่าค่ะนั้น
แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือ อืม ทิ้ง ก็เปิดห้า โอ้ โอ้ย ไม่สาม
ไม่ ไม่ เอื้อ
โอ้โห
ได้ใบเดียว
ได้
มันใบเดียวนั้นโคตรแรงอ่ะพี่ใบนั้นอ่ะ พี่เอาตายอีกแล้วนี่ผมดูตรง
ได้ใบเดียวอ่ะ
ทำไมมีแต่การ์ดที่เลือก monster เด้ไม่มีอื่นเลยอะดิ มือกี่ใบแล้ว
มือหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขออ่านแบบคร่าวๆนะ
อียะ
อืมอืม แล้วจะไม่อ๋อโอเค ไม่เลยนะ
อืมแบทแล้วไง
มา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 
ดีเฟนต์เท่าไหร่อ่ะ
defense เหรอ
ไม่มีเพนเทรตสักใบ
defense หนึ่งพัน
ไม่เอาดีกว่าอันนี้ตีก่อน
ผมคิดแป๊บหนึ่ง เกรดมันไม่พอต้องสอง
นี่ไม่พออีกเหรอสี
ไม่พอไม่พอมันใช้เกรดเยอะไปหน่อย
จะเก็บไปหน่อยด้วย
อืมเยอะไปหน่อยถูกแล้วแหละ เมื่อเริ่มเป็นเกตของคู่แข่ง อ่ะตัวนี้เลย ใจสองกีด เทคตัวนี้ก่อนเมื่อลงสนามผมเมื่อลงสนามก็คือนำการ์ดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ตัวนี้ในสภาพคว่ำซึ่งรู้สึกว่ามันจะเข้าเกตไปแล้วเพราะบอกมึงชาร์จไปเองเมื่อกี้
อือหือ
มันคือเรื่องจริงสินะ ใช่มันคือเรื่องจริง สองต้องใส่เพิ่มแล้วแหละเพราะมันเก่ง
หมายถึงตัวมันใช่ไหม
ใช่ ใครดีอะ ดูมือแป๊บหนึ่งสักครู่โอเค ตัวนี้ละกัน
ไม่พอ
ต่อเลย
อือหือ อ่ะ ตี
โอเวอร์คิว
คืน
อืม
จ่ายหนึ่งเกตทิ้งมือหนึ่งใบผมหนึ่งใบ
อือหือ
ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบคู่แข่งและระเบิดการ์ดทุกใบเลย
โอ้
เฮ้ยแล้วมันมันนั่น
ระเบิดการ์ด
มันยกเลิกได้เปล่า
ยกเลิกได้ผมอ่านหมดแล้ว
ยกเลิกได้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 
เกมละครั้งเองพี่ผ่านนะ
เกมละครั้ง
เออเกมละครั้งเอง
มาผ่านผ่านผ่าน
โด
มิกชั่วร้ายอ่ะ
ว่ะชั่วร้ายอีกแล้ว เน้นเยอะดีกว่าคันนั้นเน้นคุณภาพ อันนี้คืออะไรวะอ้าวคือแบบนี้
เข้าใจแล้ว
มี penetrate กับมี move ไม่มีโซกาดแตกทีก็แตกเลย อ่ะเทคเลือกการหนึ่งใบมือนำไปเข้ายังรอบสังหารจวนหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
โอเค คุณภาพ ไม่แปดใช่ไหมไม่เลย
มาเลย
สามที่
หนึ่งสองสาม
เอาคิดแบบ เจ็ดเยอะ ชี้ชี้ผ่านเดิน
เอ้าเออไม่มี double เหรอตอนนี้
โดนทีเดียวเองแค่ในเหตุแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
เอารับแล้วเหรอให้รับแล้วนี่
เอ้า
ตอนแรกมีอยู่แปดไม่ใช่เหรอ
เอออ๋อไม่ไม่มี double
ไม่ทีเดียวพอแหละ
อ๋อมี ambush อ๋อ
อ่ะจิตหมดแต่ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลี้ยว
ใครจะรู้อาจจะมีการ์ดเพิ่มเกรดมาก็ได้
วางกับไอ้ที่มึงแบบมันเก่งยังวะ
นี่แปลกมากเลย
ผมรออยู่ผมรออยู่
อาจจะมีอะไรชั่วร้ายอีกก็ได้
อืม ไม่มี
ไม่มีเวทมนต์อะไรที่แบบมันขนาดนั้นเลย
อ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม จ่ายหนึ่งเกต
โอ้โหไอทีมแข็งแกร่งมาอีกแล้ว
หนึ่งไลท์
แล้วก็แบทเลยใช่ไหม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอ้เออใช่ต้องแบทก่อน
มันใช้ตอนแบทถูกแล้วมันใช้ตอนแบท
เออ
โอ้วันนั้นโคตรแข็งแกร่งอ่ะ
โอเคเข้าแบทเข้าแบท
อ่าฮะ ซาเวดเหรอ
อืม
แต่ว่าคิวไปแล้วอ่ะ ก็อยากคอด้วยนะ พี่ยังไม่ได้เวทพี่ยังไม่ได้ไล่เวทเลยนะเกมนี้
ก็เวทมันไม่มา
ไอ้ช้า ก็ต้องเร็วทันทีนั่นแหละธรรมดา
ไม่ต้องเร็ววันทีมตัวแรกอะ
เย็ด
ใช่จะมีตัวแรกก่อน
เฮ้ยไม่นะ อย่าบอกว่า มีเออ ตกใจ
อืมวันนี้ก็แหละเชื่อผมไปสุดท้ายแล้ววันนี้
เออใช่
อ่ะได้แค่สองสามทีครับอ่ะ ตีหมื่นสามทีเลยตีแรงยังวะ
ไม่น่า ไม่น่าบ้าจี้ตามมิกเลย
ไม่มีโอกาสนะ แตกแล้วแตกเลยเหมือนกันแหละ
อ่ะ ตี
อ่าบอยแอมรูช เอาใบนี้ใบแรก นำการ์ดหนึ่งใบบนมือ ต้องแอมบูชต้องใหญ่เขาเดี๋ยวแล้วนำการ์ดหนึ่งใบมือเข้าสู่โซนนี้ในสภาพความเมื่อนี้ก็หนุนน้ำได้หนึ่งเกตถ้าเข้าสู่ด้วยแอมบูชจะได้เพิ่มอีกหนึ่งเกต และคอใบนี้
อือฮึ
เทคกับใบนี้คือเมื่อนี้เข้าสู่สนามเลือกยักษ์รอบสังหารหนึ่งใบบนสนามเลือก เลือกใบนี้ เปิดสาม เข้าโซที่เหลือเรียงใต้กองไม่มีโทการนะที่จะแตก
อือฮึ
ต่อเลย
อ่ะตี
กลางใช่ไหม
ตีกลางดิ
ปอแอมบรูส ตัวนี้เมื่อเข้าสู่สนามด้วยแอมบรูสตัวหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใจเย็นตัวนี้
โอ้ยังมีอีกเหรอ
เมื่อลงสนามเปิดสามนำหนึ่งใบเข้าสู่โซ
มือใหม่เล่นง่ายพี่นัทตัวเนี้ยง่าย
อืม
ง่ายตัวอื่นเพราะมันวางทับลูกพี่ราชัน
อืม
ตัวไหนก็ได้ แสดงว่าตัวโง่ๆมาก็เข้าได้แล้วได้หกเลย
ต่อเลย
มา
ต่อเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อนผมแล้วเหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยว พี่ไม่มีมอนใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วใบนี้ สมใส่ใจหนึ่งเกต เทคอันนี้
สี่ห้า
เลือกยักษ์รอบสังหารหนึ่งใบเลือกใบกลาง เข้าโซจั่ว ไอ้ยาโซมันเตอร์ไม่คูลเลย ไปเลยพี่
ไม่ดี
หนึ่งขี้
หนึ่ง
สองขี้
ตายตายตาย
เอ้านึกว่ามีอะไร
<laughs> ไม่มีกัน
โอเค รอดูเกมถัดไป
เอาไว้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 
ใครเริ่มก่อนเลือกเลย
หน้าบาจีเลยตายนี้เลยเดี๋ยว
ไปหน้าบายบายจี้ใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรนี่ปิดคลิปยาวเลยครับ
เลือกเลยใครเริ่มก่อน
พี่ต้องให้โอกาสมิกอยู่แล้ว
ผมเริ่มก่อนเหรอ จริงดิพี่
ใช่
โอ้โห
พี่นัทมั่นใจในการบุกของเขา
โอ้มันใจในการบุกของเขา ผมเล่นกาก้าเนี่ยผมยังชอบเริ่มก่อนเลย
ตอนเดี๋ยวนี้มันเริ่มก่อนแล้วมันรู้สนุก
เออมันรู้สึกได้ฟาร์มก่อนก่อนที่จะมาเล่นทีหลังไง
มา แล้วแต่คนนะนะ พูดตรงนี้ห้ามกันไม่ได้
ผมเริ่มก่อนนะ
อืม
โอเค
ไม่ใส่นะเด็กนี้
ใส่ใส่ตำนานราชามังกรนั่นแหละต้องใส่อยู่แล้วมันใส่ทุกทุกสายเลยโด แม่ออก
กลับมากับเกมที่สอง
แน่นอนครับเดินผมผมเริ่มก่อนเดินใช่ดอ
นะเริ่มก่อนเชิญ
วันนี้กิฟต์ติเบตดูการสายบนสุด และจ่ายหนึ่ง ที่เหลือลงดอกจ้า รู้สึกว่าเกตจะหมดอีกแล้ว หมดไว้ไว เซ็ต
อ๋อได้แล้ว พอแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้
เข้าสู่โซ่ตัวหนึ่ง
อืม
ต้องถามความรู้สึกชัด
เซ็ต ของที่เลย อ่ะเธอ
เอ็นดอ
เกชพอบอนนี่
เมื่อกี้หยิบติดมาสองใบชาร์จแล้วก็ดอไปเลยกัน
เออโอเค
ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใส่การ์ดนี้
อ่ะทิ้งหนึ่ง
ทิ้งหนึ่ง
เสิร์ชดาบราชัน
ทิ้ง
อืมมีมีมีเทคถูกทิ้งไหมใบนี้
มี
ถ้าจั่วใช่ไหม
อืม
จัดเลยจั่วเลยแหละ อืมจัดเลยจั่ว ไอ้มันเล่นยากตรงที่พอมันสวมหลายเทมถึงนี้
แน่นอน
จัดเลยจั่วพี่
นี่ไงเดี๋ยวพี่ใช้นี่เลย
บริการอันนี้เหรอ โอ้โหให้ใช้สุริยันด้วย เหมือนมัน
เจอกัน
เหมือนมาโชว์ของแต่ละเด็กอะ
เจอคุก ใช่ใช่
ได้ Hyper Energy
อุ้ยไฮเบรเนชี่สี่ยีด
สอง สามสี่
ไฮเปอร์นะเป็นการไม่มีขอบเขต ถ้ามันติดดราก้อนมันจะเก่งมากเลย
โอ้ย ให้ดราก้อนปกติก็เก่งอยู่แล้วป่ะ ไม่ต้องแล้วมั้ง
สุดยอด
อื
โอ้ยังไม่โอคิวดีนะ
ม ใช่ ใส่ใบนี้ สดสด
แต่หนึ่งเกต หนึ่งหน่วย
เอ้ย อืม Overkill เลย
โอ้
Overkill
โอเวอร์คิวอย่างนั้น
ถึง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  สุดยอดเฮ้ยมา
หนึ่ง สอง
นี่ไง
สาม
นี่ไง
สี่
อ้าวจบ
ห้า
อ่า
เหี้ยดาบแต่ละเล่ม
แทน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 
แล้วก็เข้า Attack Phase
skill
skill อะไรวะ
ซาเวต
เราสามารถสวมใส่ item จากช่อง drop ได้
โดยจ่ายไหม
โดยโดยจ่ายคอส
Battle นะ โอเค เดี๋ยวตามผมต่อนะพี่ battle
อ่าก็ของ turn เกิดก่อน
อื
ผมรีบดีกว่าคันนั้นผมอยากโชว์อะไรบางอย่าง
ม
ไม่โชว์ครับ ไม่ให้โอกาสโชว์ทั้งสิ้น คุณต้องตายเท่านั้น
ตัวอะไรอ่ะ
คุณจะโชว์อะไรอ่ะ
นี่ใส่ใบใหม่
ว้า
เพราะว่าเทสจริงๆเกมไม่พอ
เฮ้ยใบนั้นมันเอาไว้ทิ้งไหมวะ
มีเพนเทจอะไรไหม
ใช่ แต่ว่ามันเมื่อตีมันจะชี้คริให้ เอ่อบวกหนึ่ง
โอเค
อ่ะ ไปก่อนใบนี้ อืม
อืมอืมเข้ามา
โบะ โอเค ทำลายได้ไหม
แอมบูทไง
อ่าโอเคพี่นัท skill ติดครับ
อ่ะ อันนี้อะไรวะ
เมื่อทำลายได้
ได้เกต
สอง ได้เกรดได้สองไลท์ไหม
สองไลท์จั่วหนึ่ง
ได้จวนหนึ่งถ้าถ้ามีสามใบอื่นอ่ะเอ้ยสองสอง
โต
สองไลท์แล้วก็จั่วหนึ่ง
ใบอื่นอ่ะ
อ่าเลสเลส
อ่ะแอมบูธเมื่อตอนนี้ลงสนามลบการหนึ่งใบดีเฟนต์พาวเวอร์ลบสามพันแล้วก็ถ้าเข้าสู่แอมบูธลบอีกหนึ่งคี
อืม
ลบกี่เดียวสรุป
เดี๋ยวก็มันแจกคีย์ใบเดิมอ่ะ
อืม
ตีกลาง
อุ้ย
แจกคีย์ให้
แล้วก็ให้นี่
ก็กลับมาเป็นสองที่เหมือนเดิม
แอมบูธ
อืม
อีกแล้วเหรอ
จ่ายสองเกต
จริงๆ
หนึ่งหน่วยเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเลือกยักษ์รอบสังหารหนึ่งใบบนสนาม เลือกไว้ตัวเองเลย
เปิดห้า
อือฮึ
เปิดห้าโว้
แล้วก็
นำ การไม่เกินสองใบเข้าสู่โซ
สองใบ หนึ่ง
อืม
เลสไปเรียบร้อย
จะร้องไห้ดิ
เอาอย่าสโลว์นะลูก
ที่เหลือเลี้ยงใต้กองแล้วก็ถ้าเข้าสู่สนามไอ้พี่เลือกหนึ่งไม่ทิ้งหนึ่ง
มือหนึ่งใบทิ้งหนึ่งนะ
ได้ทิ้งมือ
Yes sir
อุ้ยชอบเลย
อ่ะ
ไปเลย
ตีเพเนเทรตสองที
สองคริ
เคาน์เตอร์ไม่ได้
ไม่ได้ พูดมา
อ่ะเทคก็คือเมื่อการนี้จากความในโซ ออกสู่ลงดอกทำลายไม่ถูกใบ
ทำลายอะไรนะ
ของพี่นะ
เวเวทุกใบ
เวทไม่มี
ไม่มีไง
<laughs> กูตกใจหมด
<laughs> ดับเบิล
อ่ะ double attack
เคาน์เตอร์
เฮ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้
เวนครับ
<laughs>
แอมบูช คุณแผ่นเนาะ
ตึกตุก
อืม
แอมบูชอ่ะตัวนี้เทคเมื่อลงสนามเปิดสาม
ทำไมเข้าโซ่
อะไรวะเนี่ย
ที่เหลือทิ้งไปหรือเปล่า ที่เหลือใต้กอง
ไม่ใช่ไม่ที่เหลือใต้กอง
เออ โอเค
อืมสามพันตัวนี้ตี
เด็ดเด็ด
ว้ามีมีลด
ตีกลางตีกลาง
เด็ด
damage ด้วย
อืม
ไล่ถอดโซ่หนึ่งใบจั่วหนึ่ง
เหมือนนั้น ลงหรอก
และสามไร หมดของละแตก
โอเคกลางไปแล้วตอนนี้
สองคลิกกลาง
ปิดไม่ได้หรือเปล่า
ปิดไม่ได้แหละเชื่อผม
อืม
เชื่อผมเลย
หนึ่งสอง
สองคลิกกลาง
หนึ่งสอง
ก็อาจจะมีลุกลุกหรือเปล่า
สองหนึ่งสองไม่ final phase แล้วนะไม่นะไม่ไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
อ่าถ้ามีก็ไม่ปราณีจังหวะนี้
นั่นที่เป็นเลยเหรอ ป่านะ
จังหวะเล่นอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
ผมจะระเบิดไอ้พวกนี้ให้หมดคอยดู
<laughs>
มีการโดนยกเลิกแล้วเปล่าว่าอ่านแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้สวมอันนั้นไว้นี่
อะไร
ดูแลนดาว
ดูแลนดาวโอ้ใช่
นั่นแหละการระเบิดดูดันดาว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดมือแบบนี้มันกระดาวนี้
จะทำยังไง
ไม่รู้เลย อ่าเทวันนี้ รีบไปเปล่า เข้าโซ่ จั่วหนึ่ง เทคใบนี้ ถอดโซ่เลย เทคใบนี้ เลือกหนึ่งใบ
อืม
เข้าสู่เมื่อรู้นี้หนึ่งน้ำได้หนึ่งเกียรติได้อีกหนึ่งเกียรติเข้าสู่มุด ไล่เลือกมันหนึ่งใบ
เลิกมอนหนึ่งไปทำอะไรอ่ะใส่ในภาพความอ่ะ
ใช่ใส่ในสภาพความ
อืม
ว่า เอาเรื่องว่ะ
เล่นเหมือนเชี่ยวเลยนี่
ก็เชี่ยว
ไอ้หยักมันฟุกบางครั้งอ่ะ
อย่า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 
อืมใบนี้ อืมไม่มีอะไรแล้วแบทเทิลเนี่ย
มาดิ
หนึ่งกี้
มันเคลียร์
เยสเซอร์หนึ่งกี้
มันเคลียร์อ่ะ
สักครู่นะสักครู่
เอาเลย
ผ่านเทิร์นเลย
หาเธอได้นะ
อืมผ่านเทิร์นไล่ตามเอง
เดินดอก ชาร์จ and draw อืม
มีโอกาสนะแตกเหมือนกันแหละที่แล้ว
ทำอะไรก็ได้ดูเลยนะต้องมา <laughs>
ดูเลนดามันแค่กันถูกทำลายไม้อ่ะ
เออแต่คุณมันมีอะไรวะ
โอ้
โรคจิตอยู่ด้วย
อืม ดูเรนดอ เราจะทำไงให้ดูเรนดอมา คอ
ทำใจโอ้
สวมใจหนึ่งเขตนะ
ผมน่าจะคิดผิดนะบางทีผมว่า
<laughs>
ทิ้ง
ทิ้ง
รุนดามันกันถูกทำลายมั้งอ๋อมันแค่แจกทุกใบ มาอ่านกันอุ้ยอ่านนี้ด้วยว่ะหล่อเท่เลย
แน่นอนอันนี้ไงที่ผมได้
ใช่พี่มันแค่แจกทุกใบไม่ถูกทำลาย
ไม่ถูกทำลายแค่แค่นั้นเอง
มันมีไม่มีอะไรมันมีอะไรกันไม่เทคหรอ
ใช่
ไม่มี
ผมว่ามันมีนะแต่มันเป็นมันมันเป็นเวทมนต์อ่ะ
อื
มันเป็นไซบอร์ดอ่ะ
ม
เหมือนเคยเห็นองลีเล่นอยู่ อาสวยว่ะนี่ใบละพันเลยเมื่อก่อนตอนออกมาเล่น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ผมได้ขายเลยตอนนั้นนะลัคกี้ดอ พี่หมอได้แฟกเคออสผมได้
รักกี้ดอก
อืม
ใบนี้ <laughs> หลุดเลยพี่
แบล็คเฮอร์
ตกรอบแรกก็คุ้มเลย
Battle Battle เมื่อเข้า
อ่ะผม
เออเออใช่ใช่กำลังจะ
สู่
เตือน
Attack Phase
เอาให้เต็มที่
ใบนี้ใบนี้
เอาใครดี
อื
นั่นแหละครับ
ม
พี่เล่นเสร็จผมเล่นต่อพี่รอรอเคาน์เตอร์พี่ก่อน
<laughs> ว่า
อุ้ย
ต้องถามก่อนว่าเขาจะทำอะไรไหม อ่าอุ้ย
yes sir อ่า หลุดหลุดช่วงละ
อืม
อ่ะเทคทอซูหนึ่งใบ
อืม
คอทับเลยอ่ะรอผลก่อนอันนี้เมื่อลงสนามเลือกการ์ดหนึ่งใบเลือกใบนี้เมื่อกี้ผมใช้เทคอันนี้ถอดโซของนี้แล้วก็นี้คอมา
อืม อืม อืม
เลือกใบนี้เปิดสาม
มันเลือกอะไรเลือกการหนึ่งใบเหรอ่ะ
ใช่เลือกการ์ดหนึ่งใบ เข้าโซที่เหลือยังใต้กองและการ์ดที่คอทับแอมบรูช
ตึงอุ้ย
อืม
ไอตัวโอเวอร์คิวหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เมื่อลงสนามก็คือเลือกกองจากกองเลย เลือกจากกอง
อุ้ย
อือฮือฮือ
ไม่ชั่วร้ายอ่ะ
อื อ
อะไรครับเนี่ย
อือฮือ
ชวิง
ต่อเลย
ต่อเลยเขาไป
ไอ้แฟกเฟสพี่แล้วผมทำอะไรก็ได้แล้วผมคุมแล้วตอนนี้
ยา
เอาเลย
อันนี้อ๋อเขารอกดไอ้นี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ไม่จะกดตอนนี้เลยก็ได้แต่ผมรออยู่ไง
ยายายาทำไมต้องรอด้วยวะ อืมมันมันล้างเทคก่อนใช่ไหม
ใช่มันล้างเทคแล้วมันปื้มเลยทีนี้หายเลย
อียายา โอเคโอเค
บอกแล้วเด็กพี่พี่จัดพี่ยิง
มาใส่มั่ว
เก่งเฉย มาเลย go go go
กันวันเดียวเอง
ๆแหมยังไงก็ค่าเท่ากัน อ่ะ battle เออ battle แล้วนี่หว่าอาตี
มาไปแล้ว โอเวอร์คิวยกเลิกความสามารถกันไปแล้วระเบิดหมดเลย
อ่ะ
อุ้ยโชว์มือด้วย
ไอช่วงช่วงที่เขาระเบิดนี้เราสามารถใน Equip Change ได้ไหม
โอ้มันมันเป็นโอเวอร์คิว
ได้ โอโอเคมันจะแทรกไม่ได้มันก็จะโดนระเบิดอยู่ดี
ใช่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ปล่อยทั้งแผงเลยดัง
เกมละครั้งเองวอคิว ผ่านนะ
เออผ่านเลย ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผ่านผ่านผ่าน ตั้งใหม่พี่ ต้องหาทางตั้งใหม่
Draw charge and ไม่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 เออทิ้งหนึ่งด้วย charge and draw อืม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องไปหาตัวใส่กำลังแล้ว
เออ
อืมมีมีมันมีอยู่จำได้นะ
เด็กนี้ตั้งรับกันอยู่พัน
โอ
โอ้
และและอนาคตก็จะแพงกว่านี้อีก
้ มันมีของใหม่ออกอะเรื่อยๆอะอ่ะเทค
ซี วี ที ผมเห็นดาบใหม่แล้ว โอ้โหมีดาบใหม่
เลือกการหนึ่งใบบน
แต่มันมีแค่ใบเดียวบล็อกละชุดแล้วก็ใบเก็บง่ายๆ
อืม
เลือกการหนึ่งใบบนสนามเลือกตัวเอง
อือฮึ
เอาโซ
เข้าโซ่ตัวหนึ่ง
แต่นี่ไม่มีแล้วหมด
หมดหมดยาวเลย
แต่มันก็เล่นสนุกดี
โอ้ยครั้งนี้ก็ โอเคแล้วนะ
ได้ ไม่เกตหมดจริงดิงดิแค่ใจหนึ่งเกต ไปเลยมุยมุฟ
อืม
หนึ่งขี้
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งขี้
อ่ะหนึ่ง
อ่ะเทคเมื่อตีฮิตก็คือเลือกยักษ์รอบสังหารหนึ่งใบ เลือกใบนี้ ดูการ์ดสี่ใบบนสุด แล้วเอาเข้าเหมือนเดิม
อือฮึ
ที่เหลือไปเลี้ยงใต้กล่อง สามขี้
อือฮึอือฮึ กัน
หยิบ
แล้วก็หยิบ
โอ้โหเกตไม่เหลือจะงูยังงั้นเลย
หยิบอะไรอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
ใจเย็น
อาดาดา
ไรเจ็ดเลยเหรอไรเยอะจังวะ
แล้วไงอ่ะไม่ตาย
เคาน์เตอร์
อย่าสโลไลท์ดิ
ถอดโซ่กันหนึ่งใบบนสนาม
เราส่งตัวเองเหรอลงมาได้จั่ว
แอมบูชไงแอมบูชตัวหนึ่ง
ไปเลยลุยรอเลย
หนึ่งยี่
หก
มาเดิน
เอ้ย
เทิร์นดรอ
โอ้มันกรีดดังเยอะเลย นี่ผมกลัวตรงนี้เนี่ยมันกรีดเยอะเกินนี่ประเด็นไม่ใช่เลย
ชาร์จ
อ๋อแต่มันระเบิดมันไม่ใช่ขึ้นมือ
จังหวะนี้แบบต้องเขาเหลือสามลิ้นขี้แตกเลย
เอาเรื่องนี้แล้วพี่ โว้
ไอ้เหี้ยนะ
โอ้จ่ายหนึ่งเกต
หนึ่งหน่วย
แล้วก็
แล้วบัตเทิลเลย
เดี๋ยวดิ
ถ้าไม่มีของอะ
มันสวมหลายใบไม่ได้ไหมอะไรเนี่ย
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่ไม่ได้
ต้องมีเรมันทินก่อนไง
เฮ้ย
เออไปอยู่นู่นซะหมดหรือยัง
เฮ้ย เฮ้ยไรเทียมทานแล้ว
เฮ้ยมันนั่งยาวเลย
มันมีมูฟ
แล้วมันมีแอมบูชด้วย มันจะแตกเอานะ นี่ผมยังสามารถบังคับถอดได้ตอนนี้หนึ่งหนึ่งครั้ง มีเคาน์เตอร์
ใช้ดิใช้ได้เอาดิ
รีบไปรีบไป
อืม
มีคอมโบอยู่ยาวๆเลยนี่
โอเค battle
โอ้
รวมจากดอกอ่ะ
จากกองเลยไม่ต้องยาคอส
อ๋อ เก่งเกิน
โคตรจริงอ่ะใบไม้นี่ ยิ่งกล่องยิ่งเก่งเลยดูตรงแล้ว ต้องเล็กเลย มาเลย
แต่เสียดายว่ามันไปไปต่อไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเรียกมาได้อีกมันนี่ดีจัง
ใช่ ก็ Equip Change ได้แต่ว่าต้องเป็น counter Equip Change เท่านั้น
อืม
ก็ดูเรนดาวอ่ะเคาน์เตอร์คลิป
นึกถึงดาบอันเล็กออกไหมดาบอันเล็กอะไอ้ดาบจิ้ม
ไอ้ดำหนึ่งขี้อ่ะ
ไม่ไม่ไอ้ดาบไอ้ดาบอันเล็กที่พี่เล่นกับฮีโร่อะ
เออเออ
เออนั่นแหละพี่เล่นประจำเลย
อ่ะตี
ไป
ตีกลางเลย
แอมบุช
มา
นำการหนึ่งใบเข้าสู่โซนนี้ในสภาพความ
จากไหนมือ
ใช่เมื่อลงสนามได้หนึ่งเกตและเมื่อเข้าสู่สนามเอ็มบุชได้อีกหนึ่งเกรด
ตี
ตีกลาง
ตีกลางดิ
เปิดมา
ดีใจสองเกตหนึ่งหน่วย
โอ้โห
เทคเมื่อลงสนามเลือกยักษ์รอบสังหารเลือกตัวเองเปิดห้า
เปิดห้าเอาสองใบเข้าที่เหลือใต้กองเร็วเร็ว
เย่
เร็วเร็ว
โว้
ทำได้เลยพี่จังหวะนี้พี่ก็ทำได้
มีแต่การ์ดกาวแล้วจริง
อีควิปเชน
อะไร Equip Change อ่าโอเค counter Equip เฮ้ยขึ้นมือ Equip Change
ถามจริง
อ๋อโอเค แล้วก็หนึ่งไลท์ อันนี้เขาอยู่กลางอีกแล้วใช่ไหม
ใช่อยู่กลางทิปเปิลไหนกับพี่
ใช่
หืม
มันมันไม่มีโซ่นี่ใช่ไหม
ใช่ไม่มีซู
ไม่มี
มันไปเปรี้ยงเดียวเลย
อะตี
เปี้ยงเดียวเลย
เจ็ดพัน
กี่ตัวสองโซ่เอา
ไปหมดแล้ว
เอาเรียกมา
กินหมด
อ่า
<laughs> กูก็บิดไม่ได้เลย
ผ่านนะ
<laughs> ผ่าน
เริ่ม
เคาน์เตอร์ไหม
เริ่ม เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
โอเค
ลงสนามเลือกตัวเองเลยเปิดสาม
เติมของได้เรื่อยๆแต่มันก็จะไล่หมดเอาอะ
ผ่านนะ
มา
เราก็จะตายเอา
เข้าเทิร์นเดอ ผมมีการปิดแล้วผมชนะแล้ว
อ่ะฮะ
อุ้ย
ล่าได้หนึ่งกีด
แล้วก็
หนึ่งไร
โอเคกระจอกเกิน
เออกระจอกจริงๆเลยแกนี้
ไปเลย
เทคทำงาน เทคนี้เข้าโซจวนหนึ่ง เทคได้
อดีตเมตาเก่า
อืม
ยักษ์รอบสังหารมันเทคได้เรื่อยๆอ่ะแต่มันถึงละครั้งก็ได้มาสองใบก็สองใบใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มันไม่มีชื่อ skill นี่
โอเค
เออ โอ้ my gosh
อืม
เลือกใบใบนี้ หมดแล้วของเล่นอ่ะหมดแล้ว ไม่รู้จะรำอะไรแล้ว <laughs> มาเดินหนึ่งกี้
อะไรไหม หนึ่ง
สองกี้
เออ ตายตายตาย
โอเค
โอเคแล้วเข้าใจแล้ว
มีตัดเวทด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้สองใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเอาไป
สองศูนย์เลย
โอเคก็ถือว่าสนุกสนานมากนะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องเอ
เดี๋ยวต้องไปใส่ไอ้
Capital ครับผม สวัสดีครับ